อันนี้เป็นร้านลวกจิ้มต้มแซ่บหมู มีทั้งเครื่องใน หู ลิ้น ตับ หัวใจ เลือกเอาแล้วก็ชั่งกิโล แล้วน้องก็จะทำให้ อยู่ตลาดนัด เขาตลาดนัด วังมุก บางแสน น้องวันจันทร์อยู่ที่นี่แล้ววันอื่นล่ะคะ
วันจันทร์อยู่ข้างหน้า
จ้ะแล้ววันอื่นล่ะคะ
เดือนนี้จะมาวันอังคารด้วย วันอื่นไม่มาค่ะ
ค่ะ ไปที่ไหนบ้างวันอื่นน่ะ
เสาร์อาทิตย์อยู่นินจาอมตะค่ะ
อ๋ออมตะค่ะ
ใช่ นี่จะเป็นร้านใหญ่ค่ะนินจาอมตะตลาด
อันนี้เป็นร้านหมูต้มค่ะ มีอะไรบ้างคะ
มีลวกจิ้มมีต้มแซ่บมีกระเพาะ มีไส้มีลิ้นมีอะไรเงี้ยค่ะ
มีตับอ่อน มีไส้ มีกระเพาะ แล้วมีอะไรอีก
มีลิ้น
มีลิ้น
มีปอด มีหัวใจ
มีปอด มีหัวใจ มีเนื้อ มีหูหมูด้วยไหม
ใช่ค่ะ
โอเค ก็คือสามารถจะเลือกแล้วก็เอามาต้มแซ่บหรือว่าต้มจิ้มได้
ได้จ้ะ ทำฟรีต้มใหม่ร้อน
จ้า นี่นะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มให้ ขออนุญาตนะคะ
ๆค่ะตามนี้เลยลวกจิ้มกับต้มแซ่บค่ะตามรูปนี้เลยค่ะ
จ้า